หมูอ้วนเกียรติป่าโมงหมู่2
เขาคือ แล้วก็ทางด้านมุมน้ำเงินค่ะถือว่าเป็นตัวแทนของหมู่3ละค่ะ แล้วก็เรียนเชิญทีมงานโปรโมเตอร์เลยนะคะ เลยค่ะทีมงานโปรโมเตอร์ค่ะ
คุณพี่กุหลาบขาวมาแล้วสอบวิชัยเนตรวงศ์ครับนนทวัฒน์คำผง
เรียนเชิญค่ะ
รองท่านสมบูรณ์อัมพันธ์ครับผม
เรียนเชิญนะ ประพิษไปหอมหมอลำทำมวยนี่พ่ต้องห่วงดอกพี่น้อง ชุด2นะนี่ F2 F2 ช่วงนี้ต้องถอยทีมงานโอ้มองจะ ออกเคลื่อนมาสันเถาะออกเคลื่อนอีกชุดหนึ่งเลย งานเขาหลายเวทีเครื่องเสียงของเขาผู้พิธีการ ไปกับที่ 3,000 ตามแต่กองเชียร์เนี่ย นักมวยเขาบอกว่า3,000อ้าวโอเคหน้าตาแบบนี้มันต้อง3อยู่แล้วพี่น้อง3เท่ากันอ่ะ บอกเลยว่ากว่าจะผ่านไปแต่ละยกแต่ละยก อาทีมงานน้องแขงที่ประชาสัมพันธ์ด้วย 3,000 3,000 นี่ ยกที่หนึ่งครับหมูอ้วนหมูสองนี่แดงนี่น้ำเงิน เอาละไพศนะนี่เมาเหมือดโมละคู่หน่อยไอ้ วิจารณ์มวยตัวไอ้ เอาเบิ้งละแต่ว่ากรรมการห้องหุ่นดีก็โมไว้วรกิจจันทราพรไปเลย บนเวที เอา ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งคู่ต่อพึ่งน้อย ประกายเพชรพึ่งน้อยพึ่งน้อย ขอบคุณท่านประธานในพิธีด้วยนะคะท่านสจประพัฒน์ภาพันธ์ ขอบคุณท่าน นายกสมพรสวงด้วยนะคะ ขอบคุณท่าน และท่านผู้นำทุกๆท่านด้วยนะคะห้างร้านต่างๆที่ให้การสนับสนุนขอบคุณไปยังสมจิตเหนือ500แล้วก็ถ้วยสวยงามถ้วยดุเดือดมอบมาให้
ตอนนี้ก็ท่านสอบตวิชัยก็มอบถ้วยนักชกยอดเยี่ยมด้วยนะครับ พวกมี3ใบ ดุเดือดนี่ได้ทั้งผู้ชนะผู้แพ้ ส่วนยอดเยี่ยมนะครับจะให้คนเดียวนะครับผู้ที่ออกศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้ยอดเยี่ยมนะครับ ของท่านอบตวิชัยเนตรวงศ์ครับ
หมดคู่สำคัญละจากนี้ไปคู่นี้ละ
เขาบอกว่าไม่ใช่คู่ยักษ์ชนยักษ์ครับคู่นี้เป็นคู่หมูชนหมูครับ
เอา
เอา
หมูนี้มันจะไม่หมูซะละ
หมูหมูสามกับ
เพราะว่าเป็นหมู
หมูหมูสองหมูหมูสองกับหมูหมูสามเอ้าหมูหมูสาม
300 โล หมูรุ่นนี้มี300กว่าโลนะนี่ หมูพันดีหรือเปล่า เอา
หมูผัดเนื้อหมูผัดเนื้อมา
นัด มันเริ่มอารมณ์พอดีทั้งสองหมูแล้วเนี่ยวันนี้
หมู่สองครับแดงน้ำเงินหมู่สาม
หมูอ้วนกับนพรัตน์
อ้าวหมู่สองหมู่สาม หมู่สามจับคอมาตีได้ไหมตีหมู่สามตีหมู่สามตี นพรัตน์นพรัตน์ อ๋อ
พักก่อนครับพักก่อนครับเห็นบ่ล่ะ
ยืนโจโคได้กูป่ะเนี่ย
เห็นบ่ล่ะสิให้เพิ่นหายกนะสามยกก็ยัง
พี่เลี้ยงว่าวะ พี่เอียงพี่เอียงพี่เลี้ยงขึ้นก่อนนะครับ คุณมีหกแจ้งมาล่าสุด
อ่ะ
น้องแคงสิทธิ์การก้าวไกลครับแล้วก็ถึงจะเป็นประกายเพชรณเรืองชัยกับพึ่ง
คือกันเนาะแต่มือชกนะบ่ตรงกันดอก รับทราบอยู่บ้านม่วงปีโน่นคูนในการมวยสิมากุมภาสองมีนากับน้องกับข้าทาคอเบญจรักษ์เปรียบโอเคชัดเจนยกสองของ หมูบนเวทีหมูนี้มี300กว่าโลแน่นอน
เอาละครับท่านผู้ชมครับมา
เอายกสองยกสอง
หมูหมู่สองครับอยู่แดงหมูหมู่สามอยู่น้ำเงินเอาหมูหมู่สาม หมูอ้วนเอานพรัตน์ น้ำเงิน
ยกสองยกสอง
นพรัตน์นพรัตน์ หมูอ้วนเดินเข้าไป ต่อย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 อย่างเดียว
เอายกสองยกสอง
อ้าวนพรัตน์ตีเข่านพรัตน์ ตีเข่าได้สองสามที
หมดหมูอ้วนชนกันว่ากันที่3ยกเท่านั้น
คุณสุทินเขยป่ามงไปเชียร์หมู่สามนะครับคุณสุทิน
นี่ก็บอกว่า20มีนานะฝั่งน้ำยืนนะ
อ้าวดูครับอ้าวนพรัตน์นพรัตน์
ยกสองยกสองหมูอ้วน
อ้าว ยืนโจโคเลยหมูหมู่สองไปเนี่ย
เป็นจังไหนเนาะ เอาสิได้กินหมูใดก่อนเนาะมืออื่นนี่เนาะ
หมูหมู่สองกับหมูหมู่สามหมูอ้าว
หมูสองกับหมูสามโอ้
ลุ
ย
กลุกเถอะแม่
ปล่อยว่าอยากลุกเล
บ่ลุก ถึงนับได้บ่ลุกอะ
ย
นับตัวบาทนี่
โอ้ย
นับตัวบาทนี่ โอ
และแล้วโอ้ดูแลกันค่ะ
้ พี่เลี้ยง
ดูแลกันคุณหมอแจกยาดมคร
นี่นะคัรับ
บ จบไปในยกสองค่ะ
นี่นะไผบ่เคยซกมวยพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งที่อีพอ
นั่นไงนวมอยู่ด้านหลัง
<laughs>
นวมอยู่ด้านหลังนั่นแหละ
ปากคำพันมันขึ้นอยู่กับใจเราว่า
นี่ละก็สิพานไปแต่ละยกแต่ละยกครูพิเศษมันเป็นละสิซกอยู่บ่พอที่ดีเจจอยนี่
โอ้ย แล้วจะ
พอล่าสวนแต่ง
<laughs>
ทางด้านเพชรอภิสรากับน้องแคงก่อนเนาะ
ครับครับ
โอ้ในพ่วงมาไล่อีกพุ่นนะ อัดฉีดก้อนชกกับห้องนั่น
ปาดทีเดียว
ว่า เงินทองกินกันความสัมพันธ์คือเก่าละโม่มาแบ่งกันเนี่ยแบ่งเศร้านะก็ได้
โอ้ ย ให้ก็พวกมาได้